ฮอดแล้วตลาดเนี่ย อีแม่ตลาดน่ะเลี้ยวขวานี่ติ
แม่นละแม่นละ
ตลาดพี่น้อง โอ้ ตลาดวังเวียง เบิ่งบรรยากาศก่อนเด้อ นี่นะ
เขาให้ถ่ายบ่ละพี่
เฮาสิไปเลี้ยวทางใดดี
ไม่พี่
ถ่ายบรรยากาศ
เขาให้ถ่ายอยู่วะ
อ้าวเพิ่นบอกชาวไทยก็ว่างหั่นนะ โอ้
โอ้
ถ่ายได้บ่นี้นะโอ้ย บรรยากาศยามมื้อเช้า กบทีนี้นะ เออ กบทีนี้นะ เต้นโด่งๆอยู่พี่น้อง <laughs> หัวสัตว์ป่าบักหนาวอันนี้เอิ้นหยังนี่แม่เอิ้นหยังนี่นะ
ไปเลยแล้วก็
ยัน
หยัน
ยัน
หยัน
เป็นยัน
มางานตลาดเช้าอยู่เมืองวังเวียงพี่น้องแล้วหมอพาไปชมตลาดเมืองวังเวียง
หยันว่าซั่น เป็นสติที่หยัน
โอ้อันนี้
ป่าพี่น้อง โอ้โอ้อีพ่ออีแม่โอ้ยระวังมาโอ้วัยรุ่นตีกัน
โอ้วัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่น
มากัดกัน <laughs> ผักบุงผักบุง
โล
อันนี้คือตลาดเมืองวังเวียง
15,000 โล
15,000 1,000นี่จักบาท
แม่น กระตกอยู่เท่าไหร่ 15,000กันเท่าไหร่ก็บ่หลายนะ
โอ้15,000
บ่ฮอด50 บาท
บ่นะ10 บาท
เออมันละ50 บาท
ป๊าดจะมาเฮ็ดกำบักใหญ่คักแท้
โลหนึง
โอ้15,000บ่ฮอด50 บาทมาฮึกนะ
เออฮอด 50 บาทเป็นมันขึ้นกัน
เออ
อันนี้ตลาด9 โมง
50 บาท
คัน9 โมงนี่ก็คนเริ่มบางแล้วบ่เออ เจียงไห้เจียงส่วนนี่เนาะ
ผักกูด ผักกูดผักกีดอันนี้ ยังหือนี่เอิ้นยังก็หือนี่นะ
ขิง
เออดอกคิงเนาะเออดอกคิง คุณนะพี่น้อง ตลาดนี่สิขาย9 โมงฮอด9 โมงติ
9 โมงก็เริ่มเปิด
ฮอด9 โมงก็เริ่มซาแล้วว่าซั่น บรรยากาศพี่น้องนี่นะโอ้ยฝัก แตง คุณนะ บรรยากาศยามมื้อเช้าแก้วมังกร ผักอีหยังนี่นะ อันนี้เอิ้นว่าผักหยังนี่นะ
ทางที่ยังก็มีหมด
เออแบบว่าผสมกันนะติ
เอาไปสุก
เออปนกันนะติ
เลย
หน่อไม้ส้ม มัน เพียก คุณนะ ปิ้งปลา โอ้ปิ้งปลาหอมห่วยๆ กบ พี่น้อง โอ้ เป็ดนี่ขายเป็นโตแล้วเนาะเป็ดเนี่ย ตัวละจักพันเนี่ยตัวละจักพันนี่นะ
ขายเป็นกิโล
โอ้ขายเป็นโลติ ขายเป็นโลพี่น้อง บรรยากาศ
ขายหลายแนวเนาะ โอ้ขายหลายแนวรวยแท้
บรรยากาศอยู่วังเวียง พี่น้องนะป่า ผัก ดักแด้ขายดีบ่อีแม่
ขายดีอยู่
ขายดีอยู่จ้า ดักแด้กบป๊าดกบมาตัวใหญ่ใช่ปะ กบใหญ่เนาะ กินข้าวง่ายเว้อ แซ่บบ่ <laughs> ออกจากเหียนแต่
มากินแบบเดียวไหม
แม่นยังเกาะ มะพร้าวกะทิ
ข้าวหาง
ข้าวผาง
ข้าวหางกะทิ
เออ ห่อละจักพันนะ
ห่อหนึ่ง20,000 กีบ
20,000 กีบ โอ้ยเห็นเจ้ากินข้อยก็อยากกินน้ำลายแตกนำแล้วนะ <laughs> 20,000 กีบพี่น้อง พู้นนะบรรยากาศยามมื้อเช้า ตลาด วังเวียง ตลาดวังเวียง ยอดบักอึ โอ้ยอันนี้แม่นหยังนี่นะพี่น้องเขียดติเนี่ยนะ ปลา พี่น้อง โอ้ถั่วปลายเสีย พู้นนะ บรรยากาศยามมื้อเช้าบรรยากาศยามมื้อเช้า อันนี้ใบหยังนี่นะ หมอน้อย เอาไปเฮ็ดหยังอ่ะ
ไปขันมันจะเป็นบุญ
โอ้ไปคั้นแล้วสิเป็นวุ้น หม้อน้อยติ หม้อน้อยพี่น้องแซ่บติ เออหม้อน้อยว่าซั่นพี่น้องว่าบ้านเฮาบ่เคยเห็น หม้อน้อยหม้อน้อยบ้านข้อยน่ะมีแต่หม้อใหญ่บ่เคย <laughs> เห็นนะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้า สุดทางหนึ่งแล้วสิไปเบิ่งอีกทางหนึ่งบัดนี้
ปลาลุกปลาลุก